ตอนนี้เราพาท่านผู้ชมมาที่แปลงหอมหัวใหญ่นะครับที่อำเภอฝาง พบกับเกษตรกรซึ่งใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทโปรเจสเป็นยังไงมาฟังดูนะครับ ลุงจ้อยบอกชื่อหน่อยครับชื่ออย่างครับ
ผมชื่อ นายทองสุขเปงลูนครับ อยู่บ้านแม่มาวต้นตุ่มตำบลม่อนปิ่นอำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ครับ
ครับ ลุงทองสุขครับเอาสินค้าของบริษัทโปรเจสซึ่งเป็นชุด หอมน้อยกับหอมใหญ่ตัวนี้นะครับมาใช้ ในช่วงใดพ่องครับ
ผมใช้มาเริ่มจากผมปลูกฮะ ปลูก ได้เจ็ดวันแล้วผมก็เริ่มพ่นเลยยานะฮะก่อนที่จะใส่ปุ๋ย แล้วก็ใช้มาตลอดเลยครับจนกระทั่ง ตอนนี้ถอนแล้วนะฮะ
หลังจากที่เราได้มาลองใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทโปรเจสนะครับรู้สึกว่าดีขึ้นมาอย่างไรครับ
คือ เนื่องจากว่าปีนี้เป็นการใช้ของผลิตภัณฑ์นี้เป็นเป็นปีแรกนะฮะ ผมก็รู้สึกว่า จากการใช้เนี่ย รู้สึกว่าไอ้หอมเนี่ยมันหัวมันจะเสมอกันนะครับ แล้วก็ มาเอาถอนออกมาแล้วเนี่ยดูเหมือนว่าน้ำหนักจะดีนะฮะเพราะมันจะหนักพอสมควร แล้วก็แถมอย่างหนึ่งเนี่ยมันเป็นการลด เพราะว่า ผมได้ใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ยลดลงไป หมายความว่าลดค่าใช้จ่ายพอสมควรนะครับ
เมื่อลุงทองสุขได้เอามาใช้แล้วครับรู้สึกว่าอัตราการใช้ปุ๋ยสิ้นเปลืองหรือว่าลดปุ๋ยลงอย่างไรครับ
คือเมื่อปีที่แล้วนี่ผมเคยใช้ตอนปีปีก่อนๆเนี่ยผมเคยใช้ในพื้นที่ของผมที่ผมปลูกอยู่นะครับหกไร่เนี่ยผมจะใช้ปุ๋ยถึง ซาวสี่ถึงซาวห้าแกนนะฮะแต่ปีนี้ผมผมใช้ปุ๋ยเคมีไปลดลงไป ผมใช้อยู่เพียงสิบสองสิบสามแกนต้นนะฮะ
อ่านี่ก็คือ ลุงทองสุขนะครับได้เอามาใช้แล้วปุ๊บตอนนี้เห็นชัดๆเลยว่าปุ๋ยลดลงได้เป็นกึ่งเลยเนาะ
ครับ
ที่สามารถลดต้นทุนในการใช้ปุ๋ยของเราได้เราลดปุ๋ยลงแต่ว่าหอมเราก็คือต้นยังงามดีนะครับ
ครับ
ต้นงามต้นสมบูรณ์ต้นแข็งแรงดีเนาะ
ครับ
ครับอยากถามความรู้สึกนะครับว่าสภาพต้นหอมเฮาเนี่ยครับ มันมีความสมบูรณ์แข็งแรงดีอย่างใดรากออกกว่าครับ
ก็รู้สึกว่ารากเนี่ยออกดีนะฮะ และต้นก็สมบูรณ์ นะฮะ
รู้สึกว่าต้นมันสมบูรณ์ขึ้นเนาะ
ครับ
อ่าแล้วก็รากออกนักดีตัว
ครับ
อ่าแล้วขนาดไซส์หัวเป็นอย่างไรครับ
สม่ำเสมอดีครับ
ไซส์หัวนี่คือเป็นขนาดที่ว่าสม่ำเสมอดีนะฮะ
อ่า เป็นเป็นเป็นไซส์ที่ตลาดต้องการนะฮะ
อ่าเป็นไซส์ที่ตลาดต้องการตัว ไซส์นี่คือสม่ำเสมอหัวใหญ่ได้ขนาด
ครับ
นะฮะ แล้วเรื่องน้ำหนักล่ะครับ
น้ำหนักเนี่ยรู้สึกว่าน้ำหนักดีครับ
อ่าแล้วประมาณการครับอ่าตอนนี้เราทำการลกหอมมาแล้วเนาะหอมหัวใหญ่เนี่ยครับจากสายตาเราครับคาดคะเนพอแล้วครับว่ารู้สึกว่ามันดีขึ้นหรือว่าเหมือนอย่างเก่าฮะ
ดีขึ้นครับ
ดีขึ้นเนาะ
ครับ
ครับผม อ่าแล้วเรื่องการดูแลรักษาครับ ลุงทองสุขได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทโปรเจสชุดนี้แล้วเราได้ใช้สินค้าอื่นที่เอามาเร่งบำรุงหัวอย่างเช่นแคลเซียมโบรอนอ่าเร่งหัวขยายหัวเพิ่มน้ำหนักอันนี้ได้เอามาผสมใจตัวกับครับ
บ่ได้ผสมครับ
ไม่ได้ผสมอย่างเลยเนาะ
ครับบ่ได้
เฮาใจเฉพาะแค่เชื้อรากับยาแมลง
ครับ
สองอย่าง
เชื้อยาอ่าเชื้อรายาฆ่าแมลงแล้วก็กับตัวนี่นะฮะ
อ่า กับตัวนี้ตามปกติตาอันเองนะฮะทำให้เราบ่ต้องไปสิ้นเปลืองในเรื่องของการเพิ่มต้นทุนใช้สินค้าอื่นมาใช้ในการดูแลบำรุงรักษาของเราให้สิ้นเปลืองทำให้เราเงินเหลือนะครับประหยัดต้นทุนโดย
ครับ
ครับผม อ่าตอนนี้ลุงทองสุขก็ประทับใจแล้วเนาะว่าสินค้าตัวนี้ใช้แล้วดีฮะ
ครับครับ
อ่า
แล้วปีต่อไปก็จะใจอยู่ฮะ
อันผมอยากจะให้ลุงทองสุขครับฝากบอกพี่น้องเกษตรกรคนอื่นตัวครับว่าพอเราได้ลองใช้แล้วช่วยให้เราได้ผลดีขนาดนี้นะครับปุ๋ยกับลดนะฮะ แล้วก็ยะให้หอมเฮาต้นดีต้นสมบูรณ์แข็งแรงดีแล้วเนี่ยนะครับอ่าอยากจะช่วยพี่น้องเกษตรกรเฮาลองแนะนำให้ใช้ตัวนี้อย่างใดพ้องครับ
คือ ผมก็อยากจะให้ หมู่เฮาเกษตรกรนะครับเนื่องจากว่าราคาพืชผลด้านการเกษตรเนี่ยบ่แน่นอนในแต่ละปีเนาะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องการลดต้นทุนการผลิตเนี่ยมันมันเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งที่เกษตรกรเนี่ย มันจำเป็นต้องทำนะครับเพราะว่าเราบ่รู้ว่าวันใดวันหนึ่งราคาบ่ดีมานะฮะเมื่อเราลดต้นทุนแล้วต้นทุนเราบ่แพงเนี่ยเราก็สามารถที่จะอยู่รอดได้นะครับก็ก็ขอขอแนะนำกับเกษตรกรหมู่เราทุกคนนะครับที่หันว่า มันจะเป็นทางเลือกของเราก็เนี่ยฮะผลิตภัณฑ์ที่ผมใช้เนี่ยนะครับ ก็ก็ ลองลองมานะฮะช่วยกันใช้ดูว่ามันมันแบบนี่นะฮะมันจะมีเป็นประโยชน์กับหมู่เราด้วยนะครับ
บริษัทโปรเจสได้ เชิญ เจ้าหน้าที่เกษตร ที่พืชสวนฝางหรือ ที่โป่งน้ำร้อนเนี่ยนะครับมาดูด้วยนะครับอยากจะสอบถามว่ามีข้อดียังไงนะครับ
ครับ เกษตรกรของที่ใช้โปรเจสของเรานี่เจสโก้ ก็ไป ใช้ส่วนผสมกับคิดนี่นะฮะ ลดต้นทุนในการผลิตนะฮะในด้านปุ๋ย ลดต้นทุนไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะในการใช้แล้วหัว หอมหัวใหญ่นี่สี ออกสีทอง และหัวสม่ำเสมอ ลดต้นทุนได้เยอะเลยนะครับ คือเราก็จะเอาไปให้เกษตรกรรายอื่นใช้ต่อๆกันไปนะฮะ
อ่านี่นี่คือข้อดีลักษณะเด่นที่คุณนิรันดร์นะครับได้มาเห็นผลิตภัณฑ์จากคำบอกเล่าของเกษตรกรผู้ใช้เลยนะครับว่ามีลักษณะดียังไง